ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนักสู้ที่ผ่านเรื่องราวทั้งดีและร้ายมาอย่างมากมายสำหรับเบสรักวนีลูกสาวคนเก่งของสมรักคำสิงห์ที่หลายๆคนต่างต้องปรบมือให้กับความแกร่งเพราะในช่วงปีที่ผ่านมานั้นสาวเบสเจอมรสุมชีวิตมาอย่างมากมายทั้งอาการป่วยและคดีความของคุณพ่อของเธอ ล่าสุดหลังจากประกันตัวสมรักเบสรักวนีได้มาร่วมรายการแฉในฐานะแขกรับเชิญโดยได้เปิดใจถึงเรื่องอาการป่วยและคดีความของสมรักว่า ตอนที่พ่อป่วยก็ให้กำลังใจมาตลอด แต่พอเป็นเรื่องคดีก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรมากอย่างที่บอกว่าตามผิดตามถูกไม่ได้ให้กำลังใจเบสเป็นคนประกันตัวพ่อออกมาไม่ใช่แค่พ่อแต่เป็นค่าทนายด้วยทุกคนที่อยู่ในคดีหนูจ่ายให้หมดคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ให้พ่อหนูก็จ่ายเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์สนิทกับพ่อเราเราก็ช่วยหมดผิดถูกว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าถ้าศาลให้ประกันตัวได้หรือต้องมีค่าใช้จ่ายหนูก็จะช่วยในเรื่องของเงินเจอเหตุการณ์มากมายสู้ยังไงแต่ละวันหนูไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดกับหนูถ้าพูดตามตรงหนูก็อยู่ไปวันๆมีอะไรเกิดหนูแก้เป็นเรื่องๆไปหนูโดนม หาเยอะจนไม่ได้รู้สึกท้อหรือหมดกำลังใจเลยยิ้มได้ในฐานะลูกสาวคนโตถ้าหนูไม่ทำงานรายได้ก็ไม่เข้าบทก็ยังเรียนอยู่คุณพ่อก็ด้วยความที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้มีงานเท่าเดิม ส่วนแม่ก็เป็นผู้จัดการให้พ่อแล้วก็หนูแต่ตอนนี้หนูแฮปปี้หนูรู้สึกโอเคที่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดมา ถามว่าพ่อเข็ดไหมตอนแรกก็เข็ดแต่พอมันผ่านไปทั้งคดีหวยแล้วก็พรากผู้เยาว์อาจจะเป็นเพราะเราช่วยเขาอยู่ตลอดแต่หนูรู้สึกว่าต่อให้ตอนนี้เขาเข็ดหรือไม่เข็ดมันไม่ใช่แค่ครอบครัวแล้วแต่ประชาชนทุกคนที่จับตามองเขาอยู่พ่อทำอะไรดีไม่ดีทุกคนก็จะได้เห็นไปพร้อมกับหนูเขาจะเรียนรู้ไปพร้อมกับหนูเราจะไปพร้อมๆกัน